สวัสดีครับ ผมตีที่ดินถูกบอกด้วยวันนี้เราก็มาอยู่กันที่คลอง สิบเอ็ด ลำลูกกาปทุมธานีครับ ครับ วันนี้เราก็มีที่ดินสวยๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับ หากท่านผู้ชมกำลังมองหานะครับ ที่ดินสำหรับสร้างบ้านพักโฮมออฟฟิศหรือว่าโกดังสินค้าขนาดเล็กนะครับ แนะนำเป็นที่นี่เลยนะครับ จะมีถนนคอนกรีตนะครับ หน้ากว้าง สิบ เมตรนะครับ บริเวณหน้าโครงการนะครับ ห่างจากถนนเส้นหลักนะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ จากปากซอยครับผม ขนาดแปลงอยู่ที่ สอง ไร่ เหลือ สอง แปลงสุดท้ายแล้วนะครับ ราคาเสนอขายจะอยู่ที่ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทครับ ฟรีค่าโอน และที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จครับผม การเดินทางนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากถนนปทสามศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เจ็ดร้อย เมตรครับ ห่างจากสนามกอล์ฟลำลูกกาคันทรีคลับ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากถนนรังสิตนครนายก หก กิโลเมตร และห่างจากถนนลำลูกกา หก กิโลเมตรครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้รับชมรายละเอียดกันไปแล้วนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับ จะเป็นเฟสที่สองแล้วนะครับ เฟสแรกจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซึ่งขายไปหมดแล้วนะครับ สำหรับเฟสที่สองนะครับ จะเหลือแค่สองแปลงสุดท้ายนะครับ สองไร่เนี่ยนะครับ โครงการนี้ก็เหมาะกับคนที่จะทำบ้านพักโฮมออฟฟิศหรือก็คลังสินค้าขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีสาธารณูปโภคน้ำไฟให้ครบพร้อมใช้งานเลยครับผม สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนด้านหน้าจอเลยนะครับ ครับกับผมตีที่ดินถูกบอกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะครับผม หากใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานที่ดินถูกบอกด้วย เพื่อที่จะได้พาไปดูที่ดินสวยๆ บรรยากาศดีๆ ราคาถูกๆกันอีกครับผม ขอบคุณครับ